ชาวอเมริกันแสดงความไม่พอใจถ้าหากว่ารัฐบาลอเมริกามอบเงินสนับสนุนให้กับกัมพูชา เพื่อนำไปเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพราะว่าระเบิดอาจไม่ใช่ระเบิดจากอเมริกา แล้วเรื่องอะไรอเมริกาจะต้องไปรับผิดชอบด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามที่ใน Touch Studio ครับ กับเรื่องที่ชาติต่างๆนะครับ ให้ทุนกัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เป็นเรื่องที่คาใจใครหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความโปร่งใส แล้วก็ไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเราหรือว่าชาวนอร์เวย์นะครับที่ออกมาส่งหนังสือถึงรัฐบาลตนเอง แสดงความไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลนอร์เวย์นะครับ ส่งเงินช่วยเหลือแก่กัมพูชา เพื่อใช้ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพราะว่าแม้แต่พลเมืองของอเมริกาเองนะครับ ก็ยังกังขากับเรื่องนี้ที่อเมริกาเนี่ยให้ทุนกัมพูชา ซึ่งมุมมองของชาวอเมริกันเนี่ยผมไปเจอจากคลิปที่เจ้าหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในกัมพูชา จนทำให้มีชาวอเมริกันหลายคนนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่เห็นด้วยที่อเมริกาเอาเงินภาษีของประชาชนมาให้กัมพูชา เพราะว่าทุ่นระเบิดในประเทศแห่งนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะเป็นทุ่นของจีน ที่ในอดีตเคยสนับสนุนกลุ่มเขมรแดง และอาจจะไม่ใช่ระเบิดของอเมริกาด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญรัฐบาลกัมพูชานะครับ ยังมีข่าวเรื่องของการคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นเงินสนับสนุนตรงนี้ไปถึงมือหน่วยงานที่เก็บกู้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่า อันนี้ก็ยังคงเป็นคำถามอยู่ ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ชาวอเมริกันพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร ที่รัฐบาลอเมริกานะครับ มอบเงินสนับสนุนให้กับกัมพูชานะครับ เพื่อนำไปเก็บกู้ทุ่นระเบิด ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ผมว่าเรามาฟังพร้อมกันเลยครับ เรามาที่ความคิดเห็นแรกของชาวอเมริกันนะครับ คนแรกก็กล่าวว่าเงินช่วยเหลือไม่เคยเข้าถึงคนทั่วไป แม้กระทั่งเมื่อเงินลงไปถึงนักการเมือง มันก็ไม่เคยเข้ากระเป๋าของประชาชน นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ ชาวอเมริกันคนนี้ก็กล่าวว่าทำไมสหรัฐต้องลงไปช่วยประเทศอื่น ก่อนช่วยประชาชนของตัวเองด้วย เราควรแก้ปัญหาภายในก่อนไหม แล้วค่อยไปช่วยเหลือคนอื่น ความคิดเห็นของชาวอเมริกันคนต่อมานะครับ ก็กล่าวไว้ว่าถ้าหากต้องการบริจาคจริงๆ ให้มองหาพิพิธภัณฑ์ทุ่นระเบิด และสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า บริเวณใกล้เสียมเรียบ พวกเขาทำงานกำจัดทุ่นระเบิด และดูแลเด็กที่เป็นเหยื่อ ลองค้นหาแล้วบริจาคได้เลย ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็มาให้ข้อมูลนะครับว่าล่าสุดเนี่ยที่ผมตรวจสอบนะ เรื่องทุ่นระเบิดมันไม่ใช่ปัญหาของสหรัฐโดยตรง ถ้าหากว่าชาวกัมพูชาไม่ต้องการทุ่นระเบิดในพื้นที่ของตัวเอง รัฐบาลของพวกเขานั่นแหละที่ควรจัดการเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็มาให้ข้อมูลนะครับว่าชัดเจนว่าพวกเขาได้รับทุ่นระเบิดจากพันธมิตรต่างชาติ และไม่ใช่ว่าพันธมิตรเสนอส่งมาให้เองนะ แต่ว่าเป็นกัมพูชาเองที่ขอมา สิ่งที่พวกเขาทำเกี่ยวกับทุ่นระเบิด มันเป็นปัญหาของพวกเขาเอง มุมมองต่อมานะครับกล่าวไว้ว่าข้อมูลบอกว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้ถูกนำเข้ามาโดยจีน ซึ่งเคยหนุนเขมรแดง ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้แค่การค้นหาเล็กๆน้อยๆก็สามารถพบได้ ส่วนมุมมองต่อมาก็เข้ามาให้ข้อมูลนะครับว่าได้ยินข่าวมาว่าชาวกัมพูชาเริ่มนำทุ่นระเบิดบางส่วนเข้ามาวางในเขตไทยด้วย นี่เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจมาก ต่อมาครับเขาบอกว่ากัมพูชามีความขัดแย้งภายในประเทศ จากนั้นเขมรแดงก็ทิ้งทุ่นระเบิดไว้ทั่ว หลังจากสงครามกับเวียดนาม แล้วคำถามก็คือ เรามีหน้าที่ต้องมาจัดการกับทุ่นระเบิดพวกนี้ไหม คนต่อมาเลยครับบอกว่าผมเคยไปกัมพูชา การกำจัดทุ่นระเบิดมันซับซ้อนมาก ต้องใช้เวลาและแรงงาน คนในประเทศยากจนแบบนั้นไม่มีเวลามากพอ พวกเขาต้องทำนา แล้วก็ต้องบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียอวัยวะเพราะทุ่นระเบิด ซึ่งก็คล้ายกับความคิดเห็นของชาวอเมริกันคนต่อมานะครับ ที่แสดงมุมมองว่าทางอเมริกาเนี่ยควรต้องรับผิดชอบต่อวัตถุระเบิดต่างๆที่ตกค้างในกัมพูชานะครับ โดยที่คนนี้ก็บอกไว้ว่าในฐานะชาวอเมริกัน เราเคยทิ้งระเบิดไว้ที่นั่น มันจึงเป็นความรับผิดชอบที่เราต้องช่วยจัดการทุ่นระเบิดเหล่านั้น แม้ว่าชาวอเมริกาจะไม่ได้เป็นต้นเหตุโดยตรง แต่ว่าเราก็มีส่วนช่วยเหลือผ่านการจ่ายภาษีเพื่อร่วมกำจัดทุ่นระเบิดเหล่านั้น แต่ว่าจากความคิดเห็นตรงนี้ที่บอกว่าอเมริกาเนี่ยควรต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อวัตถุระเบิดในกัมพูชานะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยกล่าวแย้งว่า ผมไม่เชื่อว่ามีทุ่นระเบิดของอเมริกันอยู่ในกัมพูชา ผมไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าระเบิดที่คุณหมายถึงเนี่ยมันคืออันไหนกันแน่ ผมเพิ่งไปกัมพูชามาเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว บอกได้เลยว่าข้อมูลบางอย่างที่คุณเข้าใจนั้นมันผิดพลาด คนต่อมานะครับก็แสดงมุมมองว่าเงินช่วยเหลืออาจไม่ได้ถูกใช้กำจัดทุ่นระเบิดอย่างแท้จริง มีข่าวว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยจับกลุ่มเจ้าหน้าที่บางคน เพียงเพราะว่าเขากำจัดทุ่นระเบิดมากเกินไป ต่อมานะครับมาตั้งคำถามว่ากัมพูชาเคยผ่านความขัดแย้งภายในประเทศ และเขมรแดงก็วางทุ่นระเบิดไปทั่ว ฉันขอถามอีกครั้งว่าเราควรต้องเสียเวลามาจัดการกับปัญหาของคนอื่นไปตลอดหรืออย่างไร ส่วนชาวอเมริกันคนต่อมานะครับ คนนี้ก็มาเสนอแนะนะครับว่าจริงๆแล้วเราควรปล่อยให้จีนให้ทุนช่วยเหลือกัมพูชาเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ได้นะ พวกเขามีทั้งเงินและความสัมพันธ์กับกัมพูชาอยู่แล้วนี่ ส่วนมุมมองต่อมานะครับ คนนี้มีการกล่าวอ้างอิงไปถึงอีลอน มัสก์นะครับว่าถ้าหากว่าอีลอน มัสก์สามารถสร้างเครื่องมือแสดงจุดที่มีทุ่นระเบิดได้อย่างแม่นยำ ผมเชื่อว่าเงินที่ส่งไปจะสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ไม่ต้องไปเจอระบบข้าราชการของกัมพูชาที่มีการคอร์รัปชัน ต่อมานะครับบอกว่าชาวอเมริกันหลายคนโกรธแค้น เพราะว่าเงินภาษีถูกใช้อย่างไม่โปร่งใส ในกัมพูชานักการเมืองของเราเนี่ยก็เพิกเฉย ซึ่งมันน่าโมโหมาก ต่อมาครับกล่าวว่าอเมริกาใช้ทุ่นระเบิดในกัมพูชาเพื่อขัดขวางเวียดกง แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วชาวอเมริกันนั่นแหละที่ต้องจ่ายเงินเพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิดเหล่านั้น มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสิ้นดี ต่อมาครับตั้งข้อสังเกตว่าทุ่นระเบิด M14 และ M16 แบบกดปุ่มของสหรัฐถูกใช้ในเวียดนาม แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีการนำไปใช้ในกัมพูชาโดยตรงหรือไม่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุ่นระเบิดในกัมพูชาเป็นของจีน และว่าจัดหามาโดยจีนหรือเกาหลีเหนือ ในขณะที่ชาวอเมริกันคนต่อมานะครับคนนี้ก็แสดงความไม่พอใจว่า เดี๋ยวนะ นี่ผมต้องจ่ายเงินเพื่อกำจัดทุ่นระเบิดในกัมพูชาด้วยเหรอ ผมว่าปล่อยมันไว้แบบนั้นเถอะ ผมไม่เต็มใจที่จะจ่าย มุมมองต่อมานะครับ แสดงความคิดเห็นว่าถ้าหากประเทศใดก่ออาชญากรรม แต่ว่ากลับได้รับความช่วยเหลือแบบกัมพูชา ก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายแล้ว ถ้าหากว่าคุณต้องการแบบนั้นจริงๆ ฉันว่ามันต้องมีปัญหาแน่ๆ ต่อมาครับบ่นว่าน่าเศร้าที่คนอเมริกันหลายคนได้รับผลกระทบจากพายุเฮอริเคนมากมาย แต่ว่ากลับไม่ได้รับความช่วยเหลือตามที่ควร บางคนสงสัยว่าภาษีที่พวกเราจ่ายไปเนี่ยมันหายไปไหนหมด ชาวอเมริกันหลายคนรู้สึกว่าตนเองมีความทุกข์ แต่ว่ากลับไม่ได้รับการดูแลอย่างเพียงพอ ต่อมาเลยครับบ่นว่าฉันไม่ได้อยากรับผิดชอบเรื่องแบบนี้ ฉันไม่ต้องการจ่ายเพื่อกำจัดมัน ฉันอยากปล่อยมันไว้แบบนั้นมากกว่า คนสุดท้ายนะครับกล่าวว่าถ้าหากเงินทุนเหล่านี้ไปถึงมือของประชาชนหรือว่าหน่วยงานโดยตรงอย่างโปร่งใส มันก็จะมีประโยชน์มากกว่า การจ่ายเงินผ่านรัฐบาลที่มีปัญหาคอร์รัปชันแบบนั้น ฉันอยากให้มีการตรวจสอบว่าเงินไปอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวอเมริกันนะครับ หลังจากได้ทราบข้อมูลนะครับ ว่ารัฐบาลอเมริกาเนี่ยต้องจ่ายเงินให้กับกัมพูชานะครับ เป็นประจำเพื่อใช้ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งกล่าวโดยสรุปนะครับ ความคิดเห็นของชาวอเมริกันจะแบ่งเป็นกลุ่มๆ ก็คือ1นะครับโทษเจ้าของทุ่นระเบิดตัวจริง ที่คาดกันว่าน่าจะเป็นประเทศจีนนะครับ และ2ก็คือโทษรัฐบาลกัมพูชานะครับที่ไม่มีความโปร่งใส และ 3 นะครับ ชาวอเมริกันเขาก็ต้องการให้เงินนะครับไปถึงมือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดโดยตรง และ 4 นะครับ กลุ่มที่มีความรู้สึกว่าประเทศอเมริกาเนี่ยยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไข ซึ่งก็ควรจะต้องแก้ไขให้กับประชาชนภายในประเทศ ก่อนที่จะส่งเงินนะครับไปช่วยเหลือประเทศอื่นแบบนี้ เอาละครับว่าแต่ว่าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์มุมมองแลกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ